ชายากระทะทองคำ อี พี ที่สี่ อืม ฝีมือทำครัวของพี่ใหญ่มันดีมากเลย แผ่นมันฝรั่งที่พี่ใหญ่ทำกรอบนอกนุ่มใน ทั้งเค็ม ทั้งหอม กินแล้วอยากกินอีก ผัดกวางตุ้งก็ผัดด้วยไฟกำลังดี แค่มองก็รู้สึกอยากอาหาร ส่วนน้ำแกงผักกาดวุ้นเส้นก็ด้วย ดูธรรมดามาก แต่พอเอาเข้าปากแล้วอร่อยมากเลย ท่านพ่อท่านแม่ไม่ต้องสงสัยแล้ว พี่ใหญ่เนี่ยเป็นลูกศิษย์เทพเต่าไม่ผิดแน่ ตอนแรกพ่อกับแม่ก็ไม่เห็นด้วย เพราะที่นาเป็นมรดกตกทอด แต่พอได้กินกับข้าวฝีมือของนางเอกแล้วก็รู้สึกว่า พอมีความเป็นไปได้ที่จะเปิดร้าน พ่อก็เลยตัดสินใจให้เอาที่นาไปขาย เพื่อให้นางเอกได้ทำกิจการขายอาหาร เมื่อได้รับอนุมัติหลังกินข้าวเสร็จ พ่อกับนางเอกก็แอบไปขายที่กับผู้ใหญ่บ้านอู่จิ้นทันที เพราะเขาเป็นคนดูแลลูกบ้านทั้งหมดค่ะ ได้เงินมาสามตำลึงโดยไม่ให้ลุงใหญ่รู้ ผู้ใหญ่บ้านช่วยเก็บเป็นความลับให้ แถมยังไม่รับเงินค่านายหน้าด้วยค่ะ พ่อนางเอกเลยไปขอยืมเกวียนข้างบ้าน ไปตลาดกับนางเอก เพราะต้องการซื้อของใช้และอาหารที่จำเป็น ทั้งสองคนซื้อแป้ง ข้าวสาร น้ำมัน ซื้อเนื้อรมควันสองชิ้นใหญ่ ไข่ไก่หนึ่งตะกร้า มันฝรั่งและมันหวานอย่างละกระสอบ นางเอกเลือกเครื่องปรุงและผักดองสองสามอย่างที่ไม่มีในบ้านด้วยค่ะ สุดท้ายพ่อนางเอกตั้งใจมากที่จะซื้อไก่ให้เธอบำรุงร่างกาย ก็เลยได้แม่ไก่ไปด้วยหนึ่งตัว จนท้องฟ้ามืดทั้งสองก็กลัวจะกลับบ้านลำบาก เลยกลับบ้านกันทันที ระหว่างที่นางเอกคิดวางแผนการขายของของตนเองอยู่นั้น พ่อก็ส่งเสียงเรียกนางเอกด้วยเสียงตื่นเต้น เตียนเตียน เจ้าดูในพงหญ้าสิ นั่นเป็นคนหรือเปล่า พ่อเลยขับเกวียนให้ช้าลง นางเอกเห็นสองขาได้ลางๆจากพงหญ้าที่สูงมาก เป็นคนจริงๆ เจ้าค่ะท่านพ่อ เราลงไปดูกันเถอะ แนวความคิดช่วยเหลือคนนางเอกก็ได้มาจากป้าป๋าของตัวเองค่ะ เพราะที่ร้าน ป้าป๋าจะชอบช่วยคนเล่ร่อนที่มีความกล้ามาเคาะประตูหน้าร้าน เขาก็จะไม่ปล่อยให้หิวกลับไป ก็จะให้กินอาหารตลอดค่ะ เมื่อทั้งสองคนเดินมาถึงใกล้พุ่มไม้ รวบรวมความกล้ามองสำรวจคนที่นอนอยู่ เป็นคนตัวใหญ่ที่มีชีวิตอยู่นี่เอง และยังเป็นชายหนุ่มวัยเยาว์ที่มีหน้าตางดงามด้วย แต่ผมเขายุ่งเหยิงใส่เสื้อผ้าเนื้อหยาบ ชุดดำสกปรกมอมแมม ทั้งมีรอยเลือด มือเท้าไม่ได้ถูกมัดไว้แต่กลับขยับเขยื้อนไม่ได้ พอชายหนุ่มเห็นพวกเขาปรากฏตัวก็ถลึงตากว้างมองพวกเขาอย่างไม่พอใจ พ่อนางเอกก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก พ่อหนุ่ม ทำไมเจ้ามาอยู่ตรงนี้ล่ะ เจ้าเป็นคนที่ไหน มาจากต่างถิ่นหรือเปล่า พ่อนางเอกถามอยู่นาน ชายหนุ่มก็ไม่ตอบ มีแต่ความเงียบ นางเอกจึงประเมินสักครู่หนึ่ง ท่านพ่อข้าว่าเหมือนเขาจะเป็นใบ้นะเจ้าคะ ชายหนุ่มคนที่นอนอยู่ขมวดคิ้วและคิดในใจทันที เจ้าสิเป็นใบ้ พ่อว่าไม่ใช่นะ เอ๊ะ หรือเขาจะเป็นใบ้ ดูเหมือนขาของเขาก็หักเดินไม่ได้ด้วยหรือเปล่า นางเอกก็เลยพยักหน้าเห็นด้วย ขาน่าจะหักแน่นอน ดังนั้นจึงเดินไม่ได้ ร้องขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้ ไม่รู้ถูกใครมาโยนทิ้งไว้ในพงหญ้า ข้าว่าคงต้องเป็นคู่แค้นกันแน่นอนเจ้าค่ะ คู่แค้นด้วยหรอ พ่อนางเอกเป็นคนจิตใจดีค่ะ และอ่อนโยน ก็เริ่มกลัวแล้วถามติดติดขัดขัด ถ้าถ้าอย่างนั้นพวกเราจะทำยังไงกันดี แล้วถ้าคู่แค้นเขากลับมาหา เขาก็ต้องตายแน่นอนสิใช่ไหม นางเอกก็พยักหน้างึกงักทันที ใช่ใช่ท่านพ่อ เขาต้องตายแน่นอน พ่อนางเอกก็เริ่มทำอะไรไม่ถูก อย่างนั้นพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ ชายหนุ่มร้องตะโกนอย่างบ้าคลั่งอยู่ในใจ ไม่หยุดเขาพูดไม่ได้ด้วย ไม่ต้องช่วยข้า ขอเพียงอู่หยางอู่เย่า ยังมีลมหายใจอยู่ จะต้องคิดหาวิธีแจ้งจวนอ๋อง ให้มาช่วยข้าแน่นอน แล้วถ้าหากคนพวกนี้พาเขาไป คนของจวนอ๋องก็จะไม่รู้ว่าจะไปตามหาเขาที่ไหนนะสิ แต่ในสายตาของสองพ่อลูกกลับเห็นแววตาตื่นตระหนกเพราะหวาดกลัวของชายหนุ่ม พวกเขาเลยไม่ทอดทิ้งชายหนุ่มไว้ตรงนี้แน่นอน ตกลงว่าจะพาคนกลับบ้านไปแล้วค่อยว่ากันค่ะ ชายหนุ่มรู้ว่าตัวเองฝึกวรยุทธ์มาหลายปีทำให้กระดูกหนัก แต่ก็รู้สึกแปลกใจมากที่ชาย